อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับตู่ Tananon
แล้วก็นิกนะครับใน อี พี ที่
สามสิบสี่
เออนะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมเราถืออะไรอยู่ในมือนะครับ
อันนี้นะคะ สีสันสดใสเหมาะสำหรับช่วงนี้มากๆเลยอ่ะ สดใสในแบบต้นฉบับพาสเทล
อืม อันนี้สวยที่ผู้หญิงใส่สวย
อ่า อันนี้นะคะจะเป็นที่ตู่ตู่และนิกวันนี้ที่ทำ อี พี คือรองเท้า Victor เอ สามหนึ่งหนึ่ง นะคะ ของตู่จะเป็นรุ่น สามหนึ่งหนึ่ง เอฟ นะคะ ส่วนของนิกจะเป็นรุ่น สามหนึ่งหนึ่ง ธรรมดา แต่ว่ามาเป็นล็อตเดียวกันนะคะ ตัวนี้สวยมากนะคะ ด้วยสีสันนะคะ ตัวนี้จะเป็นอ่าของสำหรับสุภาพสตรีนะคะ จะมีเป็นตัวตะข่ายนะคะ ตัวตะข่ายเป็นสีชมพู ตัดสีฟ้าด้านในนะคะ พื้นรองเท้าเป็นสีชมพูพาสเทลแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ เราจัดหน้าร้านเนี่ยโปรราคาพิเศษอยู่แค่เพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็มี เพราะว่าไซส์เราเริ่มจากไซส์ สามสิบแปดจนถึง
พื้น
สี่สิบห้า นะคะ
พื้นสีขาวโบ๊ะเลย
มีไซส์ตั้งแต่ สามสิบแปด ถึง สี่สิบห้า นะคะ
เอาช่องทางการติดต่อก่อนนะครับว่าอยากจะได้รองเท้าคู่นี้ครับ ไลน์ แอด Facebook Instagram ไอ จี TikTok นะครับ ศูนย์สอง นะครับทุกอย่างต้องขึ้นตามนิ้วนะครับ ศูนย์สอง นะครับแล้วก็ศูนย์เบอร์มือถือนะครับ
ศูนย์แปดหก
อ่านะครับจะขึ้นตามที่บอกหมดเลยนะครับเผื่อสนใจปุ๊บดูไม่ต้องดูนานกดซื้อโทรเลยโทรซื้อไปเลยนะครับ
อ่ะ ใช่ อ่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นรองเท้า ถามว่าสเปคเป็นยังไง ก็ตัวนี้จะเป็นรองเท้าหน้ากว้างนะคะ เป็นรองเท้าอ่า ทรง U shape ก็คือตัวนี้นะคะ หน้าเท้าจะกว้าง สองจุดห้า นะคะ ของวิกเตอร์ส่วนใหญ่ทำมาก็คือ สองจุดห้า สามจุดศูนย์ นะคะ ถ้าเป็นทรงหน้ากว้างนะ ตัวนี้ก็จะเป็น สองจุดห้า ถามว่าคนเท้าหน้ากว้างสามารถใส่ได้ แต่ถ้าคนเท้าอูมแนะนำใส่เป็น สามจุดศูนย์ ในความหน้ากว้างนะ เพราะว่า สองจุดห้า ก็ถือว่าหน้ากว้างแหละ แต่ว่าด้วยความที่ทรงเขามันจะอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้ว่าอูมมาก
อืม
นะคะ
กำลังจะเพราะว่าผมกำลังจะ
มันมันก็จะบีบกดเท้าสำหรับคนที่เนื้อเยอะ
ผม ผมก็กำลังจะบอกอยู่ว่าดูมันทรงมันแบบมันยาวๆดี
ใช่
มันดูแบบดูดิ
เพราะเพราะฉะนั้นตัวนี้ตู่แนะนำสำหรับลูกค้าที่เท้าหน้าแบ หรือว่าเท้าเท้านิ้วนิ้วเท้าแบอะไรอย่างเงี้ยคือนิ้วห่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถใส่ได้ในระดับ สองจุดห้า
เออก็อย่าลืมนะครับตตามราคาที่พี่ตู่บอกเลยนะครับ ทุกอย่างจะขึ้นทั้งข้างบนข้างล่างตรงกลางครั่บ
ใช
แปะให้เต็มหน้าไปหมดเลย เพื่อตัดสินใจนะครับ จะได้ซื้อแบบว่าโดยแบบไม่ต้องลังเลนะครับ
ใช่แล้วตัวนี้นะคะ นี่เลยเดี๋ยวนี้วิกเตอร์เขาจะทำตัวดึงรองเท้าให้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นสำหรับรองเท้ารุ่นใหม่ๆนะ เขาจะมีตัวหิ้วตัวนี้ตัวดึงนะคะให้ ตัวนี้น่ารักฟุ้งฟิ้งน่ารักมากสำหรับที่ตูถืออยู่เนี่ยของสุภาพสตรี
พื้นสีชมพู เออแต่ผมก็ไม่เคยเห็นนะว่ามันเป็นพื้นสีชมพูนะเนี่ยอันเนี้ย
ใช่ สวยมากดูโดยรวมก็โอเค
ผมเห็นว่าเป็นแบบ สีเฉยๆอ่ะ
สวย เป็นสีขาวที่แบบไม่จืดอ่ะ
อืม
อ่า มันมีสีผสม
สอดแทรกมา
ทั้งสีชมพูสีโลโก้เป็นสีม่วง ตัดด้วยขอบเป็นสีอ่าพื้นในขอบเป็นตัวลิ้นอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นตัวสีฟ้าพาสเทลนะคะ ถ้ายังไงสนใจติดต่อทุกช่องทางที่ตู่และนิกได้แจ้งไปแล้วที่ขึ้นตามหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ตู่กับนิก
ก็
ก็ พบกันใหม่ อี พี ที่ สามสิบห้า เดี๋ยวดูอีกทีละกันว่าเราจะเอาสินค้าตัวไหนมาแนะนำ เพราะตอนนี้สินค้าใหม่ๆเยอะแยะมากมายนะคะ ถ้างั้นวันนี้ตู่กับนิกก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับ อี พี ที่ สามสิบสี่ นี้นะคะ รองเท้า Victor เอ สามหนึ่งหนึ่ง นะคะ ถ้ายังไงตู่กับนิกไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย